สวัสดีกันอีกคลิปเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม คลิปนี้ลาวพัฒนารวมเซียนโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของลาวพัฒนามื้อนี้แล้วท่านผู้ชม ลาวพัฒนารวมทุกเซียนเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ รวมทุกเซียนทุกสำนัก มาพร้อมกับปู่บุญชูแล้วก็สาวเยอรมันเด้อค่ะเด้อท่านใดที่รอ FC สาวเยอรมันมาแล้วท่านผู้ชมงวดนี้น้องส่งมาให้สาท่านผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะคะเด้อก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักไลน์ 092 632 5513 นะคะ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วบวกเพิ่มเพื่อนเด้อท่านผู้ชม บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็รอแอดมินหนูน้อยตอบกลับไปเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะลาวพัฒนา ปู่บุญชูแล้วก็สาวเยอรมันเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งของปู่กันก่อนท่านผู้ชม ปู่บุญชูเลขนั่งเอานะคะลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 แคปหน้าจอเอาเด้อท่านผู้ชม เลขนั่งเอาปู่บุญชูนะคะ 461 วิ่งรูด 6 นะคะ วิ่งรูด 6 เด้อท่านผู้ชม มักบ่ท่านผู้ชมเป็นตามาบ่เข้ากันกับเลขชุดพิเศษเลยนะคะเนาะ เอาบ่เข้าของเฮากับเข้าของเพิ่นละท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะพานมักสำนักใดเลือกเอาสำนักนั้นเด้อท่านผู้ชม ต่อมาสาวเยอรมันเด้อท่านผู้ชม FC สาวเยอรมัน วิ่งรูดบน 905 นะคะ เน้น 0 เน้น 05 นะคะ ลอง 04 06 07 97 94 บนนะคะ วิ่งรูดล่างนะคะ 6 7 8 สาวเยอรมันบ่ได้เน้นเหล็กเด่นมาให้เด้อท่านผู้ชม จับคู่ก็จะมี 28 38 48 58 และ 82 นะคะ เอา FC สาวเยอรมันแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะพานหรือว่าเบิ่งไปเทียบใส่กับสำนักอื่นเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าของสาวเยอรมันชนกันกับแอดมินหนูน้อยอยู่เด้ท่านผู้ชม ชนกันกับชุดพิเศษเนาะค่ะเนาะชุดพิเศษเลขเด่นกับชนอยู่9กับ0กับชนเลขเด่นหนูน้อยอยู่ท่านผู้ชม ต่อมา เลขเด่นเดินดี งวดนี้เป็นงวดที่26เด้อท่านผู้ชมจะเดินต่อไหม901มักสูตรใดเลือกเอาสูตรนั้นเด้อท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นเลขติดบนล่างนะคะ เด่นเดินดีนี่กับบนล่างคือกันเด้อท่านผู้ชมส่วนมากมาบนมากกว่าล่างนะคะ เลขติดบนล่างนะคะงวดนี้ได้เด่น5 2 9เด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเลขติดนี่มันเข่าแน่หลุดแน่เนาะค่ะเนาะมันเข่างวดเว้นงวดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั่นเข่างวดนี้ก็ขอให้มาอีกขอให้มาเลขชนกันก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะงวดนี้เลขในช่องแอดมินหนูน้อยลาวพัฒนา มันเด่นเก่าเด้ท่านผู้ชม แต่ละสำนักแต่ละสูตรมันได้เก่าหลายเด้ท่านผู้ชมมันมีเก่า PFC สูตรที่2นี่เด่น1นะคะ สูตรที่2สายวิ่งสายหลุด1เด้อท่านผู้ชม สูตรที่1วิ่งรูด9เห็นบ่ท่านผู้ชมมันชนกัน มีเก่าเด่น2ตัวมา1ตัว6กับ0ก็ไปชนเด่นเดินดีเด้ท่านผู้ชม ไปชนเด่นเดินดีที่0สูตรเด่นเดินดีนะ901เด้ท่านผู้ชมสูตรเด่นเดินดี เด่นเดินดีนี่มันชนทุกสูตรท่านผู้ชมขอให้มาในนี่ล่ะท่านผู้ชมเด่นเดินดีนี่ชุดพิเศษท่านผู้ชมท่านใดพอท่านเห็นมาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อชุดพิเศษนะคะนี่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเอาเด่นเดินดีกับชุดพิเศษ ชุดพิเศษติดเก้าเด่นเดินดีกับมีเก้าเด่นเดินดี901ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็เลยเจาะคู่ใดที่มีเก้าเนาะค่ะเนาะมีเก้าบัดที่นี่ท่านผู้ชม0แอดมินหนูน้อยงวดนี้แอดมินหนูน้อยว่าดับแม่นบ่สาวเยอรมันเด่น0เด้ท่านผู้ชมเลขเด่นสาวเยอรมันนี่กะแม่นอยู่เด้ท่านผู้ชมใครจะอยู่ใครจะไปแต่ว่าอย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชมอันใดติด0อย่าตัดถิ่มเด้อท่านผู้ชมอย่าสิให้มันเป็นคือ50เด้ท่านผู้ชม สาวเยอรมันเพิ่นเด่น905เพิ่นเจาะไปที่0เด้ท่านผู้ชม เน้น05บัดที่นี่ในชุดพิเศษน่ะน้องก็มีอยู่05งวดที่ผ่านมาชนกันบ่มาเด้ท่านผู้ชมของชุดพิเศษกับของสาวเยอรมันหรือว่ามันสิมา05บ่ท่านผู้ชม0อะไรอ่ะขอให้มา49นั่นล่ะท่านผู้ชมขอให้มา49นั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อซื้อให้มันติดเด็กเด่นเดินดีท่านผู้ชมเด่นเดินดีชุดพิเศษมี9คู่ไหนมี9ก็เอาหมดเลยคู่ไหนมี0ก็เอาหมดเลยคู่ไหนมี1ก็ไม่มีนะคะเนาะติด1บ่มีท่านผู้ชมก็สิมี49 40 59 50 90เท่านั้นล่ะท่านผู้ชมเอาพ่อได้ฟังเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ละชุดพิเศษนั่นเดินดีมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะเอาพ่อได้ฟังเด้อท่านผู้ชมแอดมินกะขอให้มาเนาะค่ะเนาะชุดพิเศษกะขอให้มาขอให้ได้โชคได้หมานได้ปังกันทุกคนท่านผู้ชมอ่ะถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชมสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะ 0926325513 นะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละ190 บาทล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกันนะคะกลิ่นหอมฟองเยอะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงุมและโมโนนะคะเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณสลายไขมันนะคะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะแอดมินหนูน้อยแนะนำมาสั่งยาสีฟันสมุนไพรกับแอดมินหนูน้อยไปใช้นะคะสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะกาแฟกล่องละ260 บาทยาสีฟันหลอดละ190 บาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมส่งฟรีท่านใดที่อยู่พื้นที่ห่างไกลแอดมินหนูน้อยขอบวกเพิ่ม20 บาทเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเมื่อนึงหันสบู่กาแฟพื้นที่ห่างไกลท่านใดที่อยู่ชลบุรีแหมท่านผู้ชมค่าส่ง80 บาทแหมท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขาดทุนอยู่ชลบุรีเชียงใหม่ พื้นที่ห่างไกลไหมท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบวกเพิ่ม 20 บาทเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันนอกพื้นที่ท่านผู้ชม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคให้หมานทุกท่านนะคะเด้อ ลาวพัฒนาท่านผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ